สวัสดี เด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะ เห็นไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ <laughs> ผู้สาวนะผู้สาวนี่มันก็สาวนะมีแต่สาวทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหอย่าเพิ่งไปน้องอย่าเพิ่งไปรอพี่ก่อน รอพี่ก่อนรอพี่ก่อนพี่ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง ยืนดูเขานะฮะ ถุงมือก็ใส่ยาก ใส่ยาก ยออากอยาก ยออากอยากเอ้ยน้องเขารอว่ะ น้องเขารอผมทุกคน เขารอเราอ่ะ ไม่ผมไม่อะไรหรอกนะผมแค่จะไปถ่ายเขาเฉยๆอ้าวไม่รอกันเลยสาวเนี่ย <laughs> ไม่รอกันเลยนะ เอาไปก่อนไปก่อนสาวไปแล้วผมไม่อะไรนะ ผมไม่รีบผมไม่รีบ ติดอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่พากันไปล่ะ ไปกันทุกคน โน่นนะเขาพากันไปไหนไม่รู้ผมไม่อยากจะขับตามเข้าไปเดี๋ยวเขาหาว่าผมโรคจิต โอ้เย็ดเค ทำไมเรามาขับรถเสียงดังรบกวนเราตอนกลางคืน <laughs> ว่ะทุกคน ไม่น่ารักเลยอ่ะเราอ่ะ เดี๋ยวกลับกันดีกว่ากลับบ้านกันดีกว่ารถก็เสียงดังเนาะ โอ้ คนทันข้างหน้าของเรานี่คือ CBR 1000นะ <laughs> CB 1000เดี๋ยวครับ MSX เราเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวผมมีกระแทบกระแทบอยู่ตรงไอ้นี่ด้วยนะ สาวทุกคน แต่เราคงไม่ได้ตามไปหรอกเนาะ กลับบ้านกันดีกว่า อ๋อ รู้สึกว่าเย็นๆนะนี่ขนาดผมใส่เสื้อ3ชั้นเลยนะ ทั้งเกาะด้วย เสื้อยืด บางๆอ่ะตัวแรกแล้วก็ใส่เกาะแล้วก็มาใส่เสื้อยีนตัวเนี้ย รวมแล้ว3ชั้นนะทุกคน มันยังหนาวอ่ะตอนนี้ผมหนาวมากกางเกงผมก็3ชั้นนะ <laughs> ปกติผมจะร้อนแบบเหงื่อแตกเลยแต่ทุกวันนี้แบบเย็นอากาศเย็น อากาศเย็นก็อย่างว่าเนาะ มันหน้าหนาวแล้วตอนนี้น่าจะ อุณหภูมิแบบบ้านผมนี่หนาวมากนะถ้าหน้าหนาวอ่ะ หนาวไม่แพ้แบบ บนดอยเลยนะจังหวัดบึงกาฬนะทุกคน ช่วงพีคๆที่หนาวจัดๆอ่ะ รู้สึกว่าบนดอยที่เขาออกข่าวกันจะอยู่ประมาณ4องศา5องศานี่แหละ ทุกปีนั่นแหละช่วงปีใหม่ช่วงอะไรอ่ะบนดอยนี่4-5องศาแต่บ้านผมนี่6-7องศานะเกินกัน1-2องศาเองนะความเย็นอ่ะ บึงกาฬเนี่ยเป็นเหนือสุดแดนอีสานนะแล้วบอกเลยว่าโคตรเย็น ช่วงแบบถ้าเราตื่นตี 4ตี 5ตอนเช้านี่ เอาง่ายๆแบบ เราออกไปดูปลาที่หนองน้ำหรืออะไรเนี่ยปลาแบบ ยังจะแข็งอ่ะเขาปลาไม่ตื่นนะทุกคน ปลาไม่ว่ายน้ำเลยอ่ะ มันเย็นจริงเย็นจนแบบจับน้ำไม่ได้เลยนะ ช่วงตี 4ตี 5เนี่ยช่วงแบบนี้เนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะถ้าเป็นช่วงปีใหม่หนาวมากหนาวจริงบึงกาฬนะครับ ใครไม่เชื่อก็ลองมาสัมผัสดูได้ บึงกาฬนี่ของแท้นะครับของแท้ บอกเลยว่า แล้วคุณจะ หนาว <laughs> แค่นั้นแหละ วันนี้เดินทางไกลนะประมาณ 100 โล100 โลได้100 โลได้ เพราะว่าไปคำตะจากบ้านผมไปคำตะกร้าเนี่ยมัน50 โล ไปกลับก็100 โลพอดีนะครับประมาณนั้นแหละ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ตัดจากคำตะกร้านะที่ผมบอกว่า จะถึงบ้านแล้วแต่ยังไม่ถึงนะยังอยู่อีกไกลเลย <laughs> แต่ผมตัดไปก่อนเฉยๆ ออกมาขับรถเล่น100 โลนะครับวันนี้ ออกมาวันเดียวได้3คลิปเหรอทุกคน ผมตัดไงผมตัดออกจริงๆจะรวบใส่คลิปเดียวก็ได้แต่ว่า มันยาวเกินไปผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่ <laughs> ผมเชื่อเลยว่า เชื่อเลยนะว่าทุกคนเนี่ยดูไม่จบหรอกถ้าผมรวบใส่จริงๆอ่ะจริงๆมัน1 ชั่วโมงกว่าเลยนะ คลิปนี้รู้สึกว่าจะ1 ชั่วโมงกว่า เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยดูไม่จบไม่จบแน่นอนนะ เพราะว่าอัลกอริทึมหลังบ้านผมอ่ะมันเตือนมาบอกว่าคนดูคลิปของผมแค่ขนาดคลิปผมมา30 นาทีนะในช่องผมประมาณ 20-30 นาทีอ่ะดูแค่4 นาที3 นาที บางคลิป2 นาทีโอ้โห ดูแป๊บเดียวแล้วก็ปิดคลิปอ่ะไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ก็คงคลิปไม่สนุกมั้ง แต่บางคลิป ที่ผมพูดเนี่ยนะมันคลิปที่ผมพูดเนี่ยมันจะ ยอดวิวมันก็ปกติแหละแต่ว่าอัลกอริทึมไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียกอัลกอริทึมอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า เวลาในการรับชมอะครับที่ผู้ชมของเราเนี่ยดูคลิปว่ายาวแค่ไหนอะ เขาดูแค่1 นาที2 นาที <laughs> นั่นแหละ ส่วนตอนที่ผมแบบอัดเสียงแบบไม่มีเสียงผมพูดนะอัดแต่เสียงท่ออย่างเงี้ยตอนขับรถขับเสียงท่อไปอย่างเงี้ย มันเขาจะดูยาวกว่าก็คือดู 3-4 นาทีก็คุณผู้ชมนั่นแหละดู <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยจะเน้นที่คิดว่านะอยากเอาใจคนดูก็เลยจะพยายามไม่พูด พยายามอัดเสียงเอาอัดเสียงท่อ คนน่าจะชอบเสียงท่อมากกว่าเสียงผมนะ เนี่ยตอนนี้เริ่มมีหมอกมีอะไรแล้วนะข้างหน้านะ ถ้ากล้องเห็นนะจะเห็นว่าเป็นหมอก หนามากนะครับ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วทุกคนโคตรหนาวอ่ะตอนนี้ขนาดเสื้อ3 ชั้นกางเกง3 ชั้นอ่ะ ยังเย็นแบบเย็นเย็นจ้อยเลยนะ ไปกัน ทุกคนเชื่อไหมครับว่าแต่ละคลิปของผมเนี่ยอันนี้ผมจะโม้ให้ฟังนะเข้าสู่โม้นะก็จะขี่ช้านะ แต่ละคลิปของผมเนี่ยเวลาผมออกมาถ่ายคลิปผมจะเติมน้ำมันทีหนึ่งเหมือนวันนี้ก็เติมไป500ไอ้440 440ก็คือเติมน้ำมันเนี่ยได้3คลิป440เนี่ยได้3คลิปแล้วน้ำมันเนี่ยวิ่งเกือบ100 โลก็ จะหมดแล้วนะขับครั้งต่อไปก็ต้องได้เติมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าคลิปหนึ่งอะลงทุนประมาณ200นะครับต่อวันต่อครั้งนะเติมน้ำมัน200แล้วก็ขับรถอันนี้ยังไม่รวมแบบค่าเสื่อมสภาพของยางของอะไรอีกนะ แต่ก็ขี่เอาความสนุกตัวเองนะครับ น่ะก็คือแต่ละคลิปเนี่ยผมลงทุนประมาณ200ตีไปกลมๆนะประมาณ200จากนั้นก็ ผมไม่ได้ตังค์ผมจะบอกว่าผมทำ YouTube เนี่ยผมไม่ได้ตังค์นะครับ ผู้ติดตาม500กว่าเนี่ยยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ กด Subscribe นะครับติดตามให้มันไปถึง 1,000 ผู้ติดตามเนี่ยมันจะสามารถเปิดสร้างรายได้ผมก็จะได้เงินซึ่งถามว่าได้เยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับคลิปหนึ่งถ้าคนดู1,000 คนอย่างเงี้ยก็จะได้เงินประมาณ10 บาท1,000 คนก็ได้10 บาทยอดวิว1,000เนี่ยก็ได้ประมาณ10 บาท ถ้าคลิปไหนไป 3-4 พันก็จะได้ 40-50 บาทแล้วผมเติมน้ำมันคลิปหนึ่งเนี่ยก็ไป200แล้วนะ <laughs> ยังไงก็คงไม่ได้อย่างน้อยๆทุกคน อย่างน้อยๆต้อง10,000 20,000วิวอ่ะผมถึงจะได้ทุนคืนนะครับตั้งแต่ผมทำช่องผมมาเนี่ยผมทำมาประมาณเกือบ100วิดีโอแล้ว ผมเสียน้ำมันไปโอ้เยอะแต่ก็ผมไม่ได้สนใจไล่ค่าอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ คือผมก็ขี่เอาสนุกผมมันแหละถามว่าทำ YouTube ถ้าตั้งใจซื้อรถออกมาขับทำ YouTube มันไม่คุ้มอยู่แล้ว เราก็ขับเอาสนุก อย่างน้อยๆนะครับถ้าผมไม่ถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ยผมไม่ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ผมก็ไปขับของผมอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากันนะครับขับไปถ่ายไปด้วย ก็มีคนดูดีกว่านะครับ เอาละครับเรื่องราวก็ประมาณนี้เมื่อผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เอาเป็นว่าเราเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันถึงดอนยะนางแล้วถึงบ้านผมแล้วผมจะต้องไปแล้วทุกคน ไปในที่นี้คือแบบ ตัดคลิปมันนะ <laughs> เอาละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม